บนเรื่องแรงรน ล้วนแต่ราย หลายประการ เกิดโลกานาจะดิพี่น้องนามาติดที จงเร่งรีบพัฒนา เรื่องงาน คืนปล่อยไว้ไม่แก่นั้นจะเสียการแต่รอนานจะเป็นไป ไฟถึงตัว โลภายในอาหารนั้นก็ล้วนแต่สารพิษคราชีวิตในสูญเสีย ไปตั้งเมียและผัว ล้วนเป็นไฟโรคกายนั้นที่ไรน่ากลัวทุกครอบครัวหลีกไม่พ้น สักคนเดียว ถ้าเหมือนเจยลอยลาแล้วนี่ก็จะเสียหายเกิดโรคร้ายมาระบาด นึกแล้วน่าหวาดเสียว
เอาไปถึงชักล็อก
โลกเป็นไฟไกลตัวนั้นก็น่ากลัวเทียวมีทางเดียวป้องกันได้ จงคลายกวน กินอาหารให้ถูกสุขลักษณะแล้วจะรักษาร่างกาย พี่น้องนาได้หลายส่วน รับประทานผลมาที่ควรจะให้มันพอสมควรอย่าเร่งด่วนลืมสุรา อย่าเป็นไฟ ควรก็อาหารนั้นที่ปลอดสารพิษสิ่งเสพติดบุหรี่ยา เราอย่าควาย พวกยาบายาอีนั้นก็ที่เป็นไฟเราอย่าไปข้องเกี่ยว เดียวเสียคน เป็นนิสิตนักศึกษาในก็อย่าเราอย่าเพลอนะล้านนะ เป็นนิสิตนักศึกษานั้นก็เราอย่าเพลอก็ให้เธอจงจำไว้ ว่าสิ่งนี้มันร้ายพ้น หากคนใดไปลงผิดนั้นก็ผิดกับตนในทุกคนควรระวัง จงสังวร ออกกันไว้ก่อนดีกว่า ล้าน คอยมาแก้ กันไว้ก่อนดีกว่าที่จะคอยมาเกณฑ์พ่อแม่หรือคุณครู นั่นล้านนาผู้พร่ำสอน อย่าไปลองเด็ดเล่นแล้วนี่ก็เป็นแน่นอนกราบพิงโดนทุกๆท่าน ลูกหลานไทย เรารักชาติศาสนาดีพระมหากษัตริย์ควรกระจัดสิ่งที่ผิด ทำคิดไม่ การใจรถในใจถนนนะคนสนใจเราอย่าไปเที่ยวกับสิ่ง ขับไปยิ่งโย มัวขวนไฟไปทุกครานั้นก็อย่าประมาทถ้าเกิดพลาดพลังลง ลาเนอคงเสียโล เรื่องการออกกำลังกายนี้ก็ให้เพียงพออย่ารีโรควรจำเอาไว้เป็นตำรา หากทำได้จะดีนี้จะดีเลิศสุขจะเกิดแม่นมัน นั่นแหละก็หมดปัญหา ก็ทุกคนทุกชนชั้นในจงใช้ปัญญา ก็ทุกคนทุกชนชั้นและก็จงใช้ปัญญาแล้วสุขจะมาถึงตัว แม่ทุกครัวเรือน อ๋อทุกครัวเรือนแล้วสุขจะมาถึงตัว อ๋อทุกครัวเรือน รักกันไว้เถิด เราเกิดมาเป็นไทย จะเกิดภาคนี้หรือภาคไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อ สายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ร่มธงไตรรงค์นั้นทุกคนคือไทย จะเป็นพุทธคริสต์มุสลิมหรือชาติใดก็แล้วแต่ เรามีองค์พระประมุของค์เดียวกันมีธงไตรรงค์ผืนเดียวกัน มีดวงอาทิตย์ดวงพระจันทร์ดวงเดียวกัน เพราะฉะนั้น จงหันหน้าเข้าหากันมาสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในประเทศนี้บ้านเมืองนี้ อย่าคิดฆ่าแกงกันเลยพี่น้องครับ จงรักกันไว้เถิด ครูจะต้องรักศิษย์ศิษย์จะต้องรักครู พ่อแม่จะต้องรักลูกลูกจะต้องรักพ่อแม่ มีครูดีสีของครูชูศิษย์ด้วย ศิษย์ยิ่งช่วยชูสีครูยิ่งชูสี ศิษย์ชูครูชูพระมี ครูชูศิษย์พระธรรมกิจสอนศิษย์ดีศิษย์ ชูครูชูพระมีดีต่อครู ศิษย์จะดีเพราะมีครูช่วยชูเชิด ครูจะเลิศเพราะคุณธรรมนำสวยหรู ครูรักศิษย์ศิษย์เทิดเชิดชูครู เป็นหลักชูในชีวิตศิษย์กับครู พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับพี่น้องครับ ผมต้องเป็นศิลปินชาวใต้คณะหนึ่ง ที่ไม่คุ้นหูกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ผมเป็นหนังตะลุงรุ่นเก่าย้อนยุคเป็นหนังแก่ๆไม่เหมือนหนังตะลุงยุคปัจจุบันหรอกครับพี่น้องครับ อาจจะไม่ประสบอารมณ์กับพี่น้องท่านผู้ชม คนเราถ้าแก่แล้วพี่น้องครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เสื่อมไปตามสภาพของสังขาร ไม่มีสิ่งใดยืนหยัดอยู่ได้หรอก สิ่งใดเกิดขึ้นในเบื้องต้น มันย่อมจะแปรปรวนไปในท่ามกลางและก็แตกดับในที่สุดไม่อย่างกับชีวิตของคนเรานี่แหละ ไม่มีใครจะอยู่ค้ำฟ้าหรอก สิ่งที่จะติดอยู่กับโลกนี้ก็คือคุณงามความดีเท่านั้นพี่น้องครับ มันอย่างกับผอ.สมพรในท่านได้มาเป็นผอ.อยู่ณวิทยาลัยการอาชีพแห่งนี้ ถ้าท่านทำดีทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์สุขของบรรดาลูกหลานทุกเป็นเยาวชน ศิษยานุศิษย์ของท่าน แล้วก็ทำเพื่อพี่น้องชาวตำบลคอดงและละแวกใกล้เคียง ในเขตชุมชนคลองละเมียดแห่งนี้ คุณความดีอันนี้จะติดตาจะติดไป จะตราตรึงอยู่ในความรู้สึกของบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เคารพไปจนชั่วชีวิต เพราะงั้นความดีทำมาจากกับพี่น้องครับมนุษย์ไม่เห็นเทวดาย่อมเห็น มันยังคำพระท่านกล่าวว่า ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมจะได้ชั่ว เราปลูกพืชชนิดใดไว้ก็จะได้ผลเช่นนั้น มิตรผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เมื่อคณะกระผมได้เดินทางมาพบปะกับพี่น้องในวินาทีแรกครั้งแรกในคืนนี้เป็นคืนปฐมฤกษ์ ผมมาในนามการแสดงหนังตะลุงพี่น้องครับ ผิดพลาดบกพร่องประการใดไม่สมประกอบไม่ประสบอารมณ์ของท่านผู้ชมก็โปรดอภัยให้ และต้องกราบขออภัยคณะครูอาจารย์และบรรดาผู้เป็นนักปราชญ์ปัญญาชนทั้งหลายผู้ที่เจริญแล้ว สับสำเนียงเสียงภาษาที่ว่าพูดอาจจะออกทองแดงกันไปบ้างเพราะผมเป็นคนแก่ เป็นคนที่ความรู้น้อยด้อยปัญญาครับพี่น้องครับ มันคงจะไม่เหมือนที่คนอยู่ในเมืองหลวงเมืองกรุงหรอกครับพี่น้องครับ ทีนี้การแสดงหนังตะลุงไม่ได้ให้มันอย่างกับท่านคิดก็มันยากลำบากเพราะเป็นงานที่จะต้องทำด้วยสมองและสติปัญญา ถ้าคืนใดสมองเราดีก็พอจะไปรอดหน่อยถ้าคืนไหนที่สมองเราไม่ดีก็ไปไม่ค่อยไหวแล้วครับ เพราะว่าหนังตะลุงนี้ ผู้ที่จะแสดงหนังตะลุงได้จะเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์แต่จะชั่วจะดีนั้นไม่ประกันคุณภาพ เราจะจบปริญญาตรีปริญญาโทเป็นปริญญาเอกด็อกเตอร์มาจากสถาบันใดในโลกนี้ก็ตามแต่ถ้าไม่มีพรสวรรค์แสดงหนังตะลุงไม่ได้หรอกครับพี่น้องครับ แต่ผมในนามของเด็กน้อยๆคนหนึ่งที่มีความรู้น้อยน้อยปัญญา มาแสดงหนังให้ท่านชมคืนนี้ผิดพลาดบกพร่องต้องอภัยให้กันนะครับ พี่น้องที่เคารพครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะนำท่านไปพบกับจุดเริ่มของนิยายเรื่องนี้ นิยายเรื่องนี้เปิดฉากการแสดงขึ้นแล้วณสถานที่แห่งหนึ่งที่นี่ เขาเรียกกันว่านครศรีภิรมย์ อันมีองค์สมเด็จพระราชาผู้เป็นดำรงตำแหน่งเป็นพระประมุขในนครนี้ ที่ประชาชนยกย่องและเทิดทูนกราบไหว้บูชา ก็คือพระเจ้า ธรรมประสิทธิ์ พระเจ้าเทพสิทธิ์พระนางสมเด็จพระนางเจ้าจิตรภาผู้เป็นมิ่งมเหสีคู่พระทัย พระองค์ท่านทั้งสองได้หยุดสองความรักกันมาเป็นเวลาหลายพศแล้วครับ และจะได้มีศักดิ์ศรีพยานรักขึ้นมาหนึ่งพระองค์ ซึ่งมีราชนามว่าพระเจ้าฟ้าชาย อุดมศักดิ์ วันนี้ พระจันทราก็ย่างประมาณ21 พรรษาแล้วครับพี่น้องครับ แต่พี่น้องครับนับตั้งแต่ที่พระองค์ อุดมศักดิ์เติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นบ่าว สร้างความหนักใจให้แก่สมเด็จพระชนกและพระชนนีเป็นอย่างยิ่ง เพราะความประพฤติอันเลวเหลวแหลกของเขาเขาชอบดื่มเหล้าเมายาคบค้าสมาคมกับบรรดาเพื่อนฝูงที่ล้วนแต่ สำมะเลเทเมาไม่มีจริตกิริยามารยาทและไม่มีค่อยจะมีสมบัติผู้ดีแม้แต่สักระเบียดนิ้วหนึ่ง ทำให้เป็นที่หนักใจขององค์สมเด็จพระราชา จนต่อมาภายหลังก็ได้ยามมาติดต่อขอมั่นเจ้าหญิงลำยองธิดาของพระราชาในนครทันตบุระเอาไว้